เป็นยากบ่โรคเว้าพื้นคนเนี่ย
โอ้ย ซั่วสิเว้าพื้นคนได้ยากคือหยังนี่ต๊อ
โอ้ย หน้าตาดีๆ สวยๆ งามๆ เปลี่ยนไปเบิดตั๊ว โรคเว้าพื้นคนนั่น
เป็นแบบใด
มันเป็นจังได๋อาการ
เฮ้ย อีอันนี้ ลูกขอเงินไปโรงเรียนให้เจ้าได้ 20 บาท มันว่า บัดซื้อเลขว่าซั่น เขาบ่ต่อเขาจักเด้ มันบ่ออกมาแล้วเว้ย นั่งหน้าจืดเจเลย โอ้ย จะเป็นกูได้เว้าพื้นคนเลย จะเป็นกูสบายใจ
โอ้ย อีนี่แม้ขนาดกูเป็นกูยังบ่คือซ้ำมึงซ้ำ
จังใดจังสักยันต์จังซี่
เอาอีปอบเนี่ยมันตาชอดแล่นตายมันเทพอะ มึงไม่รู้จักนี่ ทุกวันนี่เขาสักยันต์น่ะ เขาสัก เขาฮิตกันทั้งนั้นเลย วัยรุ่นหนุ่มสาวนั่น
สักเฮ็ดหยังล่ะ
กูนี่กูสักมีประโยชน์เว้ย
มีประโยชน์แนวใด
เอ้า เขาบอกว่าสักยันต์แล้วมันแทงมีเข้า กูก็เลยสักไว้กันเขาแทงกู
โอ้ สักกันแทง
เออ
กันแทงเป็นจังได๋ สักแล้วเข้าบ่นี่
เอาจำลิบเลย
โอ๊ย กูว่าสิสัก กูบ่สักดอกเว้ย กูว่าสิสัก กูบ่สักดอก
อันว่า
คึดฮอดแฮงๆ โทรหากะบ่รับสาย คึดฮอดหลายๆ โทรไปกะสายบ่ว่าง ว่างงานบ่ได้ เลยเกรงใจคนอยู่ข้างๆ บ่โทรหากะบ่เป็นหยัง แต่รับสายน้องบ้างได้บ่ ใจลำแท้นอ ทิ้งให้หน้าจอ
เดี๋ยว
นาน มันก็ถืกตัวละ
เออ
โอ้
งาน
ให้เจ้าลอยอ่อง
ข้อยบ่มีแนว
เคียงข้างลองสอง
ข้อยบ่มีแนว